เอ อนันต์ในวัย ห้าสิบแปด ปี ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งดารารุ่นใหญ่ที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาและรู้จักกันเป็นอย่างดี สำหรับเอ อนันต์ บุนนาค ที่เป็นนักร้องนักแสดงชาวไทยอเมริกัน บุคลิกทาเลนต์ และมีผลงานเพลงป๊อปโด่งดังอย่างอัลบั้มขออภัยในความไม่สะดวกและอนันต์เสนอหน้า ในสังกัดของ อาร์ เอส และละครโทรทัศน์ชุด ความรักของคุณฉุยและมนต์รักลูกทุ่งทางช่องเจ็ดสี หลังจากนั้นก็มีผลงานเพลงลูกทุ่งที่มีผลงานแสดงละครเรื่องสงครามข้างเตา ละครแก๊งสืบศูนย์เจ็ด และมีผลงานภาพยนตร์หลายเรื่อง ในปัจจุบันนั้นเออายุ ห้าสิบแปด ปี และที่สำคัญได้ออกจากวงการไปแล้ว ด้านชีวิตคู่ ครอบครัวนั้นเอเคยแต่งงานกับแทมมี่ แอนชูศรี สาวลูกครึ่งไทยอเมริกัน มีบุตรด้วยกัน สาม คน คือเก็บ กะทิ และกระแต โดยใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนานถึง สิบสาม ปีก่อนจะเลิกลากันไป ปัจจุบันใช้ชีวิตคู่โดยสมรสกับนักแสดงและพิธีกรสาว อ้นศรีพันธ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วถ้าใครได้ติดตามจะรู้ดีว่าก่อนหน้านี้เอนั้นเคยประสบอุบัติเหตุโดนรถชนในตอนนั้น เอนั้นจำอะไรไม่ได้เลย ไม่รู้รายละเอียดอะไร จำภาพตอนที่รถชนไม่ได้ด้วยซ้ำ หมอบอกว่าอย่างต่ำต้อง สาม เดือนถึงจะหายบางครั้ง เอก็อาจจะทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ แต่ว่าอ้นก็ดูแลเป็นอย่างดี ปัจจุบันเอและอ้นนั้นไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะคะ เพราะว่าเอนั้นหันมาอยู่กับธรรมชาติที่บ้านในจังหวัดเพชรบูรณ์ แต่ว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้เลิกกันนะคะ โดยเอนั้นชื่นชอบกล้วยไม้เป็นอย่างมาก จึงได้ไปสร้างฝันของตัวเองนั้นก็คือการเพาะพันธุ์กล้วยไม้ จากนั้นก็นำกล้วยไม้กลับคืนสู่ป่าณอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ เอนั้นดูแลกล้วยไม้อย่างดีจนออกดอกสวยงาม จากนี้ยังได้มีไม้ดอกไม้ผลและพืชพันธุ์นานาชาติ นานาชนิด นอกจากนี้ยังใช้ชีวิตที่แสนจะเรียบง่าย อยู่บ้านสวนร่มรื่นก็เต็มไปด้วยต้นไม้สงบบรรยากาศดีก็มากๆ ส่วนทางด้านของอ้นนั้นก็ยังทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ถึงแม้ว่าจะต้องห่างกับสามี แต่พอมีเวลาว่างก็จะกลับบ้านไปหาสามีทันที จากนั้นก็จะมีรูปภาพน่ารักๆออกมาอวดแฟนคลับ โดยกิจกรรมส่วนใหญ่เวลาที่อ้นนั้นกลับไปหาเอก็จะไม่พ้นโมเมนต์ที่สองคนชวนกันไปเดินเล่นชื่นชมธรรมชาติอย่างภูเขาป่าไม้ลำธารต่างๆ และถึงแม้ว่าทั้งคู่จะไม่ได้มีทายาทด้วยกัน แต่ก็ว่ามีหลานชายสุดที่รักคอยมาเติมเต็มชีวิตให้มีความสุขอยู่ตลอด ช่างเป็นชีวิตที่หลายคนใฝ่ฝันจริงๆเลยค่ะ ได้อยู่กับธรรมชาติอันสวยงาม ได้ทำในสิ่งที่รัก และถึงแม้ว่าตอนนี้เอจะไม่ค่อยจำอะไรได้เหมือนกันเมื่อก่อนแล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เอนั้นไม่เคยลืมเลือนไปเลยก็คือภรรยาสุดที่รักอย่างอ้นนั่นเอง